น้ำหมักหัวเชื้อลูกยอครับนานานี่ ครับผมลูกยอหมักกากน้ำตาล สูตรนี้จัดว่าเด็ด ครับนานะมาดูขั้นตอนวิธี ทำหัวเชื้อ ลูกยอหมักครับผมหัวเชื้อตกปลาครับนานะ สามกิโลครับผม ลูกลูกยอลืมดูครับนะนะลูกยอบ่มไว้สุกมากๆเลยครับผม ลูกยอ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับนะถ่ายกลางคืนครับผม มาดูวิธีทำเลยครับนะ ลูกยอครับผม สุก สุกเละๆเลยครับนะ เดี๋ยวผมจะใส่กากน้ำตาลอีกเช่นเคยครับนะนะ ใส่กากน้ำตาลแล้วก็หมักทิ้งไว้ สองถึงสาม สัปดาห์ครับผมหรือจะหมักข้ามปีไว้ก็ได้ครับนะนะ ยิ่งนานยิ่งดีครับผม ติดตามชมดูครับนะนะ ครับผมมาเริ่มทำกันเลยครับนะนะผมก็จะใส่กากน้ำตาลครับผมลูกยอถุงละหนึ่งกิโล ใส่กากน้ำตาลประมาณ ไม่ถึงขวด เอ็ม ร้อยครับนะนะ กากน้ำตาลจะช่วยเร่งให้ปลากินไวเหมือนเดิมครับผม จะประมาณนี้ครับนะนะ จะใส่ทั้งสาม ถุงเลยครับผม จะช่วยย่อยสลายได้ดีครับผม พอหมักได้ที่มันจะเหลือแต่เม็ดเลยครับนะนะ เนื้อลูกยอก็จะเป็น น้ำหมักเป็นครีมเหลวๆแบบนี้เลยครับผม ครับนะนะใส่กากน้ำตาลเสร็จแล้วครับผม นี่ครับนะนะ ลูกยอทีนี้ก็ขยำเลยครับนะนะทีนี้ ขยำให้ เนื้อลูกยอ ให้กากน้ำตาล ให้เข้ากันครับผม ขยำขยำ สูตรนี้ตกปลาเก็ดครับนะนะ ไม่ว่าจะเป็น ไม้บ่อไม้ธรรมชาติครับผมแต่จะเน้นตกไม้ธรรมชาติครับนะนะนี่ หัวเชื้อน้ำหมักลูกยอ หนังยาง หนังยางรัดแกงเรานี่แหละครับนะนะ รัดปากให้ดีๆครับผม หรือนะนะจะเอาไปผสมกับเหยื่อตกสปิวชิงหลิวก็ได้ครับนะนะนี่ผม ก็จะทิ้งไว้ สองถึงสาม สัปดาห์อีกเช่นเคยครับนะนะ ถ้านะนะไม่รีบตกก็โอ้ยิ่งข้ามปีก็ยิ่งดีครับผมยิ่งนานยิ่งดีสูตรนี้ ลองไปทำดูครับนะนะ